สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนหัวยางคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอัน เอื้อยกับเบาลาวเพิ่นคนน้ำแหละเนาะพี่น้องเบาจอนมื้อนี้เพิ่นก็ บ่อยู่เนาะ เอาเป็ดเอาไก่เมื่อให้แม่เพิ่นเลี้ยงเนาะพี่น้องก็ มื้อแลงเพิ่นจังสิมาเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปค้นซอยเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องจักหน่อยก่อนเนาะ คนน้ำมาไว้ให้อันเพิ่นเจาะบาดาลเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องใส่น้ำเนาะ เจาะอยู่นาเฮาใกล้ๆเทียงใหม่เลยพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ คนน้ำกับคนจากนองของเฮาแหละเนาะพี่น้อง คนใส่รถขึ้นมาแล้วก็มาเทใส่นี่เพราะว่าเขาต้องใส่น้ำ น่าสิคนลายอยู่แหละเนาะ เพราะเพิ่นใส่ไปเบิดเลยก็น่าสิแบบ คนใหม่เรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ก็สิเป็นเทียง กินหญ้าเลยเนาะบ่าวอันนี้งัวดำแม่คอยพี่น้อง ป่วยฉีดยาให้เท่าไรเข็มไปจนผอมลง เริ่มกินหญ้าเลยเด้ดิ เออเมื่อวานนี่บุกินจักดีเลยพี่น้อง เขามาซักให้วานนี่เนาะแล้วก็พ่อเมื่อวันก่อนพ่อมันก็ซักให้เองแน่ ก็สามเข็มสี่เข็มพ่อมันซักให้เองแล้วก็เขาซักให้วานนี่เข็มหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ จากที่ว่าอ้วนๆเนาะพี่น้อง ที่แบบว่ามันเป็นนะแบบว่า แบบว่าคล้ายๆท้องเสียคล้ายๆคนท้องเสียนะพี่น้อง ท้องห้องอุกอีกอุกอีกแล้วก็ เงาอยู่บ่ยอมกินอาหารแล้วก็ ถ่ายออกมา ถ่ายออกมามีแต่น้ำโจกๆเนาะนอนอยู่ก็นี่ก็ไหลเลยแบบ ถ่ายออกมาแบบไหลเลยนะพี่น้องเลย ก็ฉีดยาไปหลายเข็มแล้วก็มื้อนี้ก็กำลังเริ่มกินยาแต่ก็กินได้บ่หลายกินละเล็กละน้อยเนาะ เมื่อวานนี่นะบุกินยาทั้งวันเลยพี่น้องเลยก็ หลังจากที่ว่าพ่อเพิ่นฉีดให้สี่เข็ม พ่อเพิ่นก็เลยโทรให้เขาอัน มาฉีดให้อีกเนาะแล้วก็ฉีดงัวซัพพอร์ตน้ำเมื่อวานนี่ก็ ก็เป็นห้าเข็มแล้วงัวตัวนี้พี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาฉีดยายังให้ดอกเนาะเขาก็เบิ่งตามอาการเลยพี่น้อง แต่ก็กินยาได้แล้วมื้อนี้บ่ลูกเป็นหยังบ่ลูก หือ เป็นหยังบักดำเป็นหยังบ่ สองมื้อพี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อว่าสิพร้อมลงได้ขนาดนี้เนาะนี่ บ่ได้กินอาหารนะมื้อหนึ่งมื้อวานนี่เต็มๆยาหาเด้ หาเด้ มีแห้งมาคือแล้วนี่ แสดงว่าดีขึ้นแล้วมีแห้งมาชนขอยละมักชนงัวตัวนี้เนาะ มันมักมาคือหาเด้ยายายา อย่าเรียกผัดดื้อแท้อันนี้บ่ก็ข่อยก็ เป็นนั่นแหละพี่น้องโรคระบาดใหม่ค่ะแต่ก็บ่หนักบ่ได้แต่ก็ลายเติบอยู่ แต่ก็มันก็กินยาปกติแต่ก็เมื่อวานนี่ก็ฉีดยาให้แล้วเนาะพี่น้อง ประกอบกับอันว่าพี่น้องเพิ่นว่าเอาน้ำขี้มิ้นทาให้มันก็ก็ทาเนาะแล้วก็ รอมาลายมือรออันเขามาฉีดยาให้งัวข่อยก็ เขาก็มาวานก็ฉีดให้ตัวนี้น้ำฉีดให้ตัวนั้นน้ำเนาะงัวข่อยก็ เอาแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ข่อยก็สิไปอัน คนน้ำน้ำเพิ่นกันเนาะ ผู้บ่าวลาวกับเอื้อย จะมาซิกก็ออกมาน้ำลายเก่ามือก็ เอิ้นให้อยู่เฮือนกับบ่เอิ้น ผู้เจ้าออกหน้าก็อยากออกน้ำ เข้าบ้านก็อยากเข้าน้ำเอกนี่ โด โดมาไปใส่โด ผู้เนาะเพิ่นก็เอารถลงไปแคมนอง ส่วนทางนี้เพิ่นก็กำลังทำการเตรียมอยู่เนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังซ้ำแม่ลูก ขวัดหูจิหล่อบ่ลูก คนน้ำใส่กระพุ้ยเนาะพี่น้อง คนน้ำใส่พุ้ย ให้เพิ่นเจาะบาดาลนั่นแหละบ่ฮู้ว่าสิมีน้ำหรือบ่เนาะพี่น้องบ่อนบ่อนที่สิเจาะเนาะ น้ำก็ไข่อยู่แบบน้ำอยู่หนองเฮานี่เนาะ บ่มีเครื่องสูบน้ำเนาะพี่น้อง ถ้ามีเครื่องสูบน้ำยังว่าสูบขึ้นไปรถเนาะ อันนี้ครับบ่มีเครื่องสูบน้ำก็ต้องใช้คนไม่ใช่เหรอ เออน้ำในหนองก็เต็มเนาะ ผักเอาเลย ตะบิดว่ารถสิบ่ขึ้นรถขึ้นทะมวนเนาะรอบที่สองแล้วเนาะนี่
สองแล้ว
รถขึ้นทะมวน
เอาใส่ทางอะไรวะ สบายดีพี่น้อง คนน้ำเจ้าสั่ง
คนคนน้ำ
เจ้าสั่งบาดาลอยู่เชียงใหม่
คนคนน้ำพี่น้อง
เขามีอันจักสูบคนนี้เครื่องโฟมคนนี้โอ้ยสบาย
สบายเลยเนาะ
โฟมผู้
อันนี้เขาบ่มีก็ต้องไปคนใช่ไหม
อ่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ถ้ามีโฟมโฟมตั้งว่าหนึ่งใช้ขึ้นสบาย
เปียกหมดเพิ่น เพิ่นสองคนเปียกหมดเลย
อันนี้คนละนี่คน แต่บ่ฮู้ว่าน้ำสิหลายส่ำใดเนาะ
ถ้าเบิ่งว่า
เพราะว่าแถบนี้มันบ่มีน้ำจะว่าแม่นบ่วะ
คนทางเพิ่นว่าบ่
อ่ะ
บ่ค่อยมีน้ำเบิ่งทรงบ่
คนจอกี่ดีว่าบ่บ่บ่ค่อยมีน้ำ
อืม แถบบ้านนี่บ่มีน้ำแถบ
โอ
เป็น้ได้สบาย
มีก็มีบ่หลายหรือว่าสิบ่มีต้องมีแหละเนาะ
มีน้อยหนึ่งมาจากเนาะ
เพราะว่าแถวนี้เห็นบ่ยามแล้งยังขี้เขียว
หาได้แถวนะคะมันเป็นเขียวๆนะ
เนาะ
บ่มีก็เจาะมองใหม่แล้ว
เจาะไกลๆก็เจาะเลยเนาะ
มอง ไกลกะนิ่งทรายเอานะแถวน่ะเด้ มันเขียวขนัวจักกับหมอนใดละค่อยนะดิ แสดงว่ามันก็ต้องมีนะ ระวังมันเหยียบบางหินอีกเด้อ เพิ่นกะ ปิดจักเลยพี่น้อง คือบอกเอากรุ๊บมาใส่ มันแดดเนาะพี่น้องแดดแหมขนาดเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาสายเติบแล้ว เย็นเลยเด่นตากแดด <laughs> รถขึ้นโน้นพี่น้องเลย เมื่อกี้นี่แห้งกระเต็กซองซองอันซองแกลลอนสำนันเนาะ แต่รอบซองนี่แกลลอนเดียวโหน โหน แดดแดดพี่น้อง มื้อนี้กะ ตอนนี้ก็ทรายเติบเลยเพิ่นเจาะก็เพื่อสิแล้วหลายชั่วโมงเนาะ เพิ่นก็น่าสิเลี้ยงข้าวเที่ยงเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ทางนั้นกำลังเตรียมการอยู่ เพอๆก็จักว่าค่ำจักสิแล้วเนาะว่าอันนี้ก็ทรายแห้งเลย จักว่าฮอดสิบโมงแล้วก็บ่จักพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ายันบ่มีน้ำแถวนี้เพราะว่าบ้านใกล้ๆแถวนาเฮาน่ะมันบ่ค่อยมีน้ำบ่ได้แถว บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิถังจักเม็ดเนาะข้อยก็ยังบ่ค่อยรู้รายละเอียดเอื้อยเพิ่นเป็นคนโทรมาเนาะ นี่เนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิมาเทียนใส่แกลลอนนั้นไว้เนาะ ถ้ามีน้ำสร้างเลยก็สิสบายพี่น้อง พอพื้นถ้าบัดหน้าบัดในอีกเฮ็ดหัวอ้อมไว้ ปลูกต้นไม้ปลูกหยังใส่มีน้ำฮดแหละเนาะแต่บ่ฮู้ว่าน้ำสิหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง แล้วก็อันสร้างที่อยู่เที่ยงเก่าก็ขี้คร้านสูบอีกพี่น้องแล้วก็ไกลจากบ่อนนี้อีกเนาะน้ำก็บ่ค่อยหลายเวลาสูบก็ได้ทอซองถังสีส่ำในมือเอื้อยขาวๆเนาะ ได้สำซองถังนั่นก็เมื่อยหอบเลยพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่ค่อยหลายก็เลยอยากเจาะใหม่เนาะ ภาพก็สิมืดๆเด้อพี่น้องเอ้ยย้อนแสงเนาะ ตะบิดว่าพ่อเพิ่นอยากเจาะพูนทางโน้นทางหัวทางพูเนาะ วันนี้เพิ่นก็ว่าคนเจาะเพิ่นก็ว่าย้านมันบ่มีน้ำก็เลยยับลงมาอีกจักหน่อย แต่ก็มาลุ้นกันว่าสิมีน้ำหรือบ่เนาะพี่น้อง บักโดมันก็ลิ้นน้ำกับพ่อเพิ่นพี่น้อง โด
เลิกสมหัวยืมมือคนไปหา
น้ำบักเลิกหนึ่งได้พี่น้องอ่ะนะคะ ผู้เจ้ากับคนน้ำเมื่อยเลยกะ ลงไปลิ้นน้ำมันสิลอยขึ้นพังนะแหละเนาะ
ว้าเก่งเนาะบักอันนี้
เก่งได้บักอันนี้มักน้ำได้ ตัวอื่นหาบ่ได้ได้ตัวอื่น ไปทางใดกระโดดน้ำต้วมต้วมอยู่ขึ้นแล้วพี่น้อง นี่น้องพี่น้องพ่อเพิ่นก็มาเลาะเบิ่ง เพิ่นก็กำลัง เอาผ้านี่ขึ้นไปกางแดดอยู่เนาะ เพราะว่าต้องมีคนนั่งปั่นอันนั้น เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่สิไว้แล้วก็เอา หัวโปมมาจุ่มนี่ให้น้ำมันไปบนที่ว่าจะเจาะเนาะ แต่วันนอกวันหน้าเขาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เสียงเบาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย สมาชิกเขาก็มานอนอยู่พื้นรถเย็นเนาะ มืดเนาะพี่น้อง แดดอยู่แต่ว่าอันมีเมฆมืดๆเนาะเมฆสีดำฝนสิตกอีกบ่จักมื้อนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องข่อยก็สิบ่ได้ให้เบิ่งอันตอนเพิ่นเจาะแล้วก็ ตอนเพิ่นเจาะแล้วเนาะก็คือสิ เข้าไปเบิ่งที่ช่องเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นจักหน่อยเพิ่นสิแบบ เพิ่นสิ ถ่ายให้เบิ่งต่อนะ แต่ตอนนี้ข่อยก็สิขอไปอัน คนน้ำช่วยเพิ่นก่อนเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์และกดสั่นกระดิ่งให้ซัพพอร์ตเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจซัพพอร์ตและพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง